ผลการออกเลขรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เก้าแปด เก้าแปด รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก สามสี่ สามสี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก แปด สามสี่ แปด สามสี่ รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก หนึ่ง เก้าแปด สามสี่ หนึ่ง เก้าแปด สามสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวย หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคีได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า